กราบสวัสดี FC อาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นนท์ทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นนท์เจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวย โอ้ย แพ็คของเมื่อเช้าถึง3 โมงเช้านะครับสุดยอดจริงๆคนบูชากำไลปู่นะครับไม่ว่าจะเป็นกำไลรุ่นแรกของสำนักนะครับมีแค่รุ่นแรกแล้วก็น่าจะเป็นรุ่นเดียวไม่ได้ทำมาอีกแล้วก็ ชุดตะกรุดท้าวเวสนะครับก็ได้เข้าห้อง VIP ทุกคนช่วงนี้ฮานอยเมื่อวานเนี่ย เสียดายเนาะเกือบแตก3ตัวเข้าตัวตัดนะครับเมื่อวาน วันนี้ก็ มาให้แนวทางอีกเช่นเคยนะครับเอาปากกากระดาษขึ้นมาได้เลย อาจารย์เข้าหาหวยกัน จะให้ฮานอยก่อนเลยเพราะว่ามันเกินเวลามาเยอะแล้วแล้วก็ ลาวงวดก่อนก็เข้างวดนี้น่าจะเข้าอีกนะครับฮานอยวันนี้เด่น2ฟัน2รูด2ครับรูด2ได้เลยนะครับ27 29 79 23 24 28ฟังอีกครั้ง27 29 79 23 24 28 3ตัวมี279 273 274นะครับเม็ดเดียว27นะครับ72ด้วย ลาวนะครับเด่น6ฟัน6รูด6ครับ6 2 6 7 6 8 69นะครับเมื่อกี้69นะครับ63 64แล้วก็68นะครับเอาใหม่62 67 69 63 64 68นะครับ3ตัวมี6 2 7 6 2 9 6 2 3ฟังอีกครั้ง6 2 7 6 2 9 6 2 3นะครับเม็ดเดียว2662นะครับฝากแชร์ด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับสวัสดีครับ